สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรถที่ทำมาก่อนหน้านี้นะครับต้องทำการลอกพื้นผิวแล้วก็เคลียร์พื้นผิวใหม่ทั้งหมดเลยนะครับถ้าไม่อย่างนั้นจะทำให้มีปัญหาย่นดันบวมพองลอกล่อนได้ง่ายมากครับกรณีทำไปแล้วอาจจะไม่ได้ใช้งานได้ระยะยาวเท่าที่ควรครับวันนี้จะมาอธิบายเบื้องต้นนะครับเวลาลูกค้าไปทำเกรดประกันภัยเวลาซ่อมรถสีเดิมรอบคันและเสียเฉพาะ Excess หรือว่าซ่อมแผลบางจุดสังเกตรถตัวเองหรือว่ารถเพื่อนบ้านเพื่อนๆจะบ่นกันว่าสีบางสีหลุดล่อนง่ายใช้ไม่ทนในเรื่องเคมีที่ใช้ก็มีผลนะครับ 60-70% ที่ทำให้ใช้ทนระยะยาวและเงาหนาลึกฉ่ำวาวอีก 30-40% ก็อยู่ที่เทคนิคการทำและการใส่ใจในรายละเอียดครับเวลาใช้เคมีตัวถูกและต้องเร่งงานให้เสร็จเร็วๆผลงานออกมาไม่ดีไม่ทนสิ่งแรกที่ลูกค้าด่าก็คืออู่ครับแต่เราเข้าใจอู่นะครับว่าไม่สามารถใช้เคมีเกรดแพงและเก็บ detail รายละเอียดต่างๆแบบที่เราทำได้อย่างที่เราทำอยู่นั้นเป็นเกรดเคมีคุณภาพสูงทุกขั้นตอนงานเน้นงานละเอียด detail ต่างๆใส่ใจเหมือนรถเราเองครับเราจึงทำรถและรีวิวรถให้ท่านเห็นรายละเอียดทุกซอกทุกมุมให้เห็นความแตกต่างโดยชัดเจนอยู่ที่พี่ๆเพื่อนๆชอบที่ไหนแล้วก็ศรัทธาที่ไหนทำที่นั่นครับสำหรับรถลำนี้แก้ไขลอกทั้งลำนะครับสีเหลื่อมซอกด้านในก็จะโดนสีใหม่กลบทั้งหมดขอบคุณครับ